เออหมองใส่หนูหรือหมองใส่กบวะ งามเลย
สวัสดีครับมากับหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์นะครับ ดู หำน้อยเขาใส่ ด้วงนะครับ เขาใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถามเขาดูนะครับ หำน้อยเขาใส่ยังไงครับ
เราก็สังเกตตรงที่มันกัดข้าวนะครับผม
อ๋อวิธีใส่ใส่ใส่ให้เขาดูหน่อยครับนี่ ใส่ยังไงครับนี่ สอนวิธีเขาใส่เนี้ยเขาใส่ยังไงครับ
ครับผมครับแป๊บนึง เขาก็หากาไฟมาล่นแต่อันนี้ครับผมมีกาไฟเลยครับเนี่ยเอากาไฟล่นใส่ตรงนี้กี่ใส่ตรงนี้ เออล่นประมาณจาก สามสิบวิเด้อ
อืม
เออให้มันให้มันหอม แล้วก็ฉีดน้ำหอมตัวนี้เข้าไป
ครับ
อืม
โอ้สุดยอดเลย หอม
อันนี้สูตรพิเศษด้วยครับ
ครับ
อยากรู้คอมเมนต์มากครับเดี๋ยวตอบให้ทางคอมเมนต์ครับผม
ครับ เจ้าฝ่าข้าวแซ่บสวยครับใครอยากมาใส่ก็มานะครับเด้อมามาวันนี้นะครับเด้อ พรุ่งนี้ต้นเช้าครับมาดุนน้ำกันนะครับเด้อเจ้า
อันนี้เราก็มายามหนูยามเช้าครับตอนนี้ หลังจากที่ใส่ไว้เมื่อวาน เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ โอ้ไอหมอก เป็นจะนั่งกินเราดีครับ มา เบิ่งหลังแรกครับ อ้าวแต้มแรก ได้การ
โอ้ฝนตก อันนี้ผมมาซ้ำไม้เก่าของไอ้พ่อใหญ่ทรงฤทธิ์ด้วยนี่
ฝีฝีมือเจ้าครับพี่ ฝีมือเจ้าตัวหนึ่งวะผู้รู้ตัววะมานี่
รูปผลงานครับเช้านี้ ขนาดฝนตกครับยังได้กินอยู่ครับสามโตครับ นี่ครับโฉมหน้าของ ไอ้พันเป็ดครับนี่หนุ่มน้อยคนกาฬสินธุ์ครับ สุดยอดความหมานครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากอะไรในเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำครับ
ถ้าฝนบ่ตก
แล้วก็
มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับถ้าฝนบ่ตก
อ่าน้องว่าถ้าฝนบ่ตกมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับไม้นี่มาซ้ำไม้เก่าเขาครับ
อ่า
ทีมงานไอ้นักล่าหนูอมตะเพิ่นมาใส่มา สองสามวันก่อนครับเพิ่นก็ได้สามตัวคือกันครับ ผมก็เลยลองมาซ้ำเบิ่งก็ยังมีโตอยู่ครับถือว่าดีอยู่ครับ
ได้การ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ